คนสวยของแม่อยู่ไหนเนี่ยทำไมหาไม่เจอเลยเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ฮะ โอ้โห นอนอยู่บนที่นอน ทุกคนที่นอนอันเนี้ยเท่าอายุเขาเลยนะ ซื้อมา ตอนที่เขาเกิดใหม่ๆ นี่คนสวยแบบอยู่ตรงนี้นี่เองอุ้ยกอดตุ๊กตาด้วย อุ้ย นอนเองทุกคนขึ้นมานอนเอง ป๊าป๊าใส่ชุดสวยให้น้องเหรอ ไหนดูสิเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยโอ้มีความขนมีความสวยทุกคน ไหนดูมีความชุดโอ้โหชุดอะไรเนี่ยลายดอกไม้เนี่ยโบสีเหลืองเนี่ย แป๊ว แป๊วดูน้องเลยน้องน่ารักจังเลย ตื่นมาก็ง่วงเลยคนสวย ตื่นมาก็ง่วงเลยอายุ13ปีแล้วเด้อนี่ อายุ13ปีแล้ววันนี้ฝนตกฝนตกเป็นอาทิตย์แล้วหนูไม่ได้เดินสนามหญ้าเลย ใช่ไหมคะ หนูอยากเดินเอาหลับแล้วทุกคน หลับกลางอากาศก็มีเด้อ เอาหลับอีดีด้วยเนี่ย โอเคให้น้องหลับนะ น้องจะมีที่นอนเยอะมากทุกคนที่แม่จัดให้ เดี๋ยวมีความชุดสวย สวยมากหลับแล้ว <laughs> เป็นสบายแท้ คือไม่เป็นสบายแท้เธอน่ะ ดูความหางน้ำยังไม่อาบจ้า เนื่องจากฝนตกเราก็จะงดอาบน้ำให้คนสวยนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดู ที่อยู่อาศัยของน้องก่อนนะคะทุกคน นี่อันนี้จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะหน้าบ้านก็จะมีแบบประมาณว่าโซฟา นั่งพักผ่อนอะไรอย่างนี้ส่วนตรงนู้นนะคะทุกคนก็จะเป็นอุโมงค์ลึกลับ เอาไว้แบบหลบพายุเวลาฝนตกหรืองอนน้อยใจไม่สบายใจเนี่ยนางก็จะเข้าไปมีตุ๊กตา ยูนิคอร์นตัวหนึ่งนะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าของนางหมอกหมอนตุ๊กตุนตุ๊กตาโอ้ยเยอะแยะไปหมด นี่ตู้เสื้อผ้านะจ๊ะ นี่13 ปีมันก็ต้องเยอะอันนี้รถค่ะมีรถด้วย รถส่วนตัวรถยีราฟคู่ใจ ข้างบนนั่นก็เป็นที่เก็บของนะคะเก็บอยู่เก็บยา เก็บอาหาร นะคะ นี่แล้วก็จะเป็นห้องน้ำค่ะนี่ห้องน้ำ แล้วก็จะเป็นน้ำดื่มค่ะเราจะเปลี่ยนน้ำดื่มทุกวันอันนี้เป็นเพียงจุดหนึ่งนะที่แม่จัดไว้ให้ ก็จะนอนหน้าบ้านนอนเล่นหน้าบ้าน เดิมทีเดียวจะเป็นกรงไม้นะคะพอเขาโตแล้วแม่อยู่กับเขาทุกวันเลยไม่ต้องใช้กรงละ ก็จะเป็นหน้าบ้านรับอากาศรับลมเย็นๆตอนเช้า มีอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ก่อน โอ้โห ฟินมากเลย ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวพาน้องไปกินข้าวก่อนนะคะ แต่ดูสภาพแล้วไม่น่าอยากกินแน่ๆอยากนอนติ ฮะ ไม่สนใจแม่ด้วย